สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของยี่กี่นะคะ วันนี้แอดใหม่จะพามาดูแนวทางในการที่จะเล่นพิกัดบนสามตัวสามรอบนะคะ วันนี้วันที่แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ใช้สถิติของเว็บห้องแดงนะคะ จริงๆแล้วจะว่าไปแล้วสูตรเล่นบนนะคะ ชุดบนของแอดใหม่เนี่ยจะเน้นที่ชุดบนมากกว่าชุดล่างนะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจึงมีหลายสูตร แต่ก็เอาไว้เป็นแนวทางได้นะคะ เผื่อว่าในช่วงที่เราว่างนะคะ ในช่วงที่เราว่างแล้วเราจับตัวเลขนะคะ ดูแนวทางของตัวเลขแล้วไม่มีเลขชุดอื่นที่สามารถเล่นได้นะคะ หรือว่าระยะมันห่างไปนะคะ จริงๆแล้วสูตรที่จะเล่นชุดบนก็มีหลายตัวหลายสูตรนะคะ แอดใหม่จะมานำมาแนะนำวันนี้นะคะ สูตรจะขึ้นให้ที่ด้านข้างก็คือแอดใหม่จะใช้สูตรนะคะ ให้สังเกตเลขพี่น้อง พี่น้องคือจะมีสองตัวนะคะ แต่ถ้าเรียงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สาม สี่ ห้าตัวขึ้นไป คือสามตัวขึ้นไป แอดใหม่จะเรียกว่าเป็นเลขมาเรียงกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขพี่น้องให้ดูที่มาในรอบเดียวกันนะคะ พี่น้องก็จะมีเลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ อันนี้คือเลขพี่น้องนะคะ และเลขผัวเมียเนี่ยจะมีเลขเราเรียกว่าเป็นเลขคู่กับเลขคี่นี่แหละค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมดห้าชุดนะคะ ที่มาเรียงกันก็คือมี หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หก หก แปด แปด ศูนย์ นะคะ เลขชุดที่ขึ้นให้ที่ด้านข้างนี้ ถ้าเห็นเลขทั้งสอง สองแบบนี้มานะคะ ให้เรานับเพิ่มนะคะ ให้เรานับเพิ่ม ถ้าเป็นเลขคู่และเลขคี่หรือเลขผัวเมียที่มาเรียงกันสองตัวตามชุดนี้ที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นับเพิ่มหรือนับต่อไปให้ได้สามลำดับแบบคี่นะคะ ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นเลขคู่มาก็ให้นับเพิ่มแบบคู่นะคะ ส่วนเลขพี่น้องนะคะ ถ้าเลขพี่น้องมาเนี่ยจะแยกเล่นได้เป็นสองชุด ก็คือจะนับเพิ่มขึ้นไปสามจำนวน และนับถอยหลังลงมาสามจำนวนเช่นเดียวกันนะคะ เราจะนำเลขทั้งสามจำนวนที่นับเพิ่มและเลขสามจำนวนที่นับลดไปเล่นพิกัดบนสามตัว สิบเก้าประตูนะคะ อันนี้ถ้าตามหลังเบิ้ลก็แนะนำว่าไม่ต้องตัดเลขซ้ำ เพราะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยจะมีโอกาสได้เด้ง เพราะหลังหลังเบิ้ลมันมักจะเป็นเลขชุดพี่น้องสิบแต้มนะคะ ตั้งแต่รอบที่ยี่สิบก็ใส่มาให้แล้วนะคะ ตั้งแต่รอบที่ยี่สิบ ช่องนี้นะคะ ให้เราสังเกตเลขชุด ที่มาอยู่ในชุดเดียวกัน ในรอบเดียวกันของชุดสามตัวบนนะคะ ส่วนสีเหลืองพื้นที่สีเหลืองก็คือเลขชุดที่เราได้นับเพิ่มขึ้นไปและนับลดลงมา สามจำนวนนะคะ นับเพิ่มและนับลดสามจำนวน นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรานำไปรูดสิบเก้าประตูบน ผลจะแสดงที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ว่าเข้าเป็นรอบที่เท่าไหร่ ซึ่งถ้าให้ตามภายในสามรอบก็จะเห็นว่ามันจะมีรอบที่ดอกจันสี่ก็คือเข้ารอบที่สี่ ให้ดูสถิติไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ ว่าตัวเลขมันก็มีหลุดไปที่รอบสี่รอบห้าเหมือนกัน นะคะ ตัวเลขมันไม่ได้ว่าจะเข้าภายในสามรอบตลอดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดที่หนึ่งในรอบที่ยี่สิบกันก่อนนะคะ ในรอบที่ยี่สิบเนี่ยแอดใหม่จับเลขชุดได้คือศูนย์กับหนึ่งค่ะ เมื่อได้ศูนย์กับหนึ่งก็ตั้งมาเป็นสองชุด จะได้เลขชุดที่เรานับเพิ่มคือสอง สาม สี่ เลขชุดที่เรานับถอยหลังก็คือ ถอยหลังจากศูนย์นะคะ ก็จะเป็นเก้า แปด เจ็ด เลขทั้งสองชุดนี้นะคะนำไปเล่นพิกัดบนสามตัวสิบเก้าประตู นะคะ อันนี้เข้ารอบที่หนึ่งค่ะ ส่วนเก้า แปด เจ็ดเนี่ยเข้ารอบที่สี่ นะคะ เลขชุดที่เข้ารอบที่หนึ่ง คือเข้าที่รอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ตรงนี้นะคะเราจะ ได้ชุดที่เราจะเล่นต่อไปนะคะ รอบที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ศูนย์ ศูนย์ สี่ ไม่มีเลขที่เราจะอยู่ในสูตรนี้ก็ไม่ต้องเล่นนะคะ เราก็มาดูเลขในรอบที่ยี่สิบสอง ซึ่งในรอบที่ยี่สิบสองเนี่ยเราจะต้องตามเลขชุดเก้า แปด เจ็ดอยู่นะคะ จากนั้น ในชุดที่ เข้าไปแล้วเนี่ยรอบที่ยี่สิบเอ็ดไม่มีเลขที่จะเล่นเราก็จะมาจับรอบที่ยี่สิบสองนะคะ ได้เลขหนึ่งกับสาม หนึ่ง สามนับเพิ่มค่ะมันเป็นเลขผัวเมียหรือว่าเลขคี่ที่มาเรียงกันสองตัวนะคะหนึ่ง สามต่อไปก็จะเป็นห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้าเข้ารอบที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นรอบที่สองนะคะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะไปชนกันคือเข้าที่เก้า กับเลขที่เราตามอยู่ในชุดนี้นะคะ กับชุดนี้ชนกันที่เก้านะคะเข้าที่รอบที่ยี่สิบสี่ จากนั้นเราก็จับเลขในรอบที่ยี่สิบสี่ค่ะ มาจัดชุดซึ่งมันจะได้ตัวเลขทั้งหมดนะคะสามชุดด้วยกันก็คือหก แปดเป็นเลขผัวเมียเราต้องนับเพิ่มแบบเลขคู่ก็คือหก แปดแล้วก็ศูนย์ สอง สี่นะคะตัวนี้จะไปเข้าในรอบที่ยี่สิบแปดค่ะเป็นรอบที่สี่ ต่อไปนะคะ แปดเก้า ก็แยกไว้สองชุดค่ะ แปดเก้า แยกไว้สองชุด ซึ่งจะนับเพิ่มได้ ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็นับถอยหลังเป็น เจ็ดหกห้า สองชุดนี้นะคะ เข้าในรอบที่หนึ่ง แล้วก็เข้าในรอบที่สองค่ะ ถ้าเราเลือกเล่นหนึ่งชุดนะคะ เราเลือกเล่นหนึ่งชุดตั้งแต่รอบที่สองเป็นต้นไป ถ้าปล่อยผ่านรอบแรกเสมอนะคะ เราก็จะได้เล่นในชุด เจ็ดหกห้า แล้วก็ ศูนย์สองสี่ ซึ่ง ศูนย์สองสี่ เนี่ยเราต้องตามไปเข้ารอบที่ ยี่สิบแปด อ่า ต่อไปเรามาจับในรอบที่ ยี่สิบแปด เลยนะคะ จะได้เลขพี่น้องมาคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นำ ศูนย์ กับ หนึ่ง มานับเพิ่มค่ะ เป็น สอง สาม สี่ นับถอยหลังได้ เก้า เจ็ด แปด นะคะ ถ้าปล่อยผ่านชุดนี้ หนึ่ง ชุด เรามาตามชุด เก้า เจ็ด แปด เนี่ย เข้าในรอบที่สาม แต่ว่าจะเป็น สอง รอบที่เราเล่นนะคะ อันนี้ก็เข้ารอบที่สาม เข้าในรอบที่ สามสิบเอ็ด นะคะ จากนั้นเราก็มาจับในรอบที่ สามสิบเอ็ด ต่อ ก็คือมันจะมีเลข ผัวเมียนะ หรือเลขคู่เรียง สอง สี่ เราก็นับเพิ่มค่ะ หก แปด ศูนย์ นะคะ หก แปด ศูนย์ เล่นเข้าในรอบที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นรอบที่สองเนี่ย ถ้าเราเลือกเล่นในรอบแรก ถ้าเราเว้นรอบแรกเลือกเล่นในรอบที่สอง เป็นรอบแรกของเรานะคะ เราก็จะได้ตามหนึ่งรอบนะคะ เข้าที่ แปดศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะคะ ในรอบที่ สามสิบสาม เนี่ย เราจะจับเลขชุดมาได้ทั้งหมด สาม ชุด นะคะ คือ แปดศูนย์ แปดศูนย์ เราก็จะนับเพิ่ม แบบคู่นะคะ แปดศูนย์ แล้วก็ สองสี่หก ตอนนี้เข้าเด้งนะคะ คือเข้าที่ สองหก ในรอบที่ สามสิบห้า ถ้าหากว่าผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วเราไม่ได้เล่นนะคะ เรารอเล่นในรอบที่สอง ตอนนี้เราก็จะเข้าเป็นรอบแรกเลย แล้วก็ได้เด้งด้วยนะคะ ต่อไปก็รอบเอ่ออีกชุดหนึ่งนะคะ หกห้าสี่ เนี่ย มาจากการลดแต้มของ เจ็ด กับ แปด นับถอยหลังนะคะ ถ้าเราปล่อยผ่านรอบแรก แล้วเราเริ่มเล่นรอบที่สอง มันก็ชนกันที่ หก นะคะ ตอนนี้จะชนกันที่ สี่ กับ หก เราอาจจะเจาะเพิ่มก็ได้ ซึ่งก็เข้ารอบที่สองเหมือนกัน แต่จะเป็นรอบแรกที่เราเล่น เมื่อเราปล่อยผ่านรอบแรกเสมอ ลองสังเกตว่ามันมีหลายชุดที่เข้าในรอบที่สองนะคะ สองกับสาม สองกับสาม เนี่ย เพื่อนๆอาจจะ ปล่อยผ่านรอบแรกเสมอก็ได้ เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการที่จะทบรอบที่สาม นะคะ หวังว่าแนวทางที่นำมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะคะ กับทริคที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ จะใช้เป็นแนวทางนะคะ ในการลงทุนในยี่กี่ได้ อย่าลืมว่าเราไม่ควรจะเล่นทั้งวันนะคะ เมื่อเราเล่นได้แล้วตามเป้านะคะ เราก็ต้องหยุดนะคะ แล้วก็รอเล่นวันใหม่ไปเลยนะคะ อย่าไปเล่น ทั้งวันนะคะ จะเกิดเพราะว่าเราอาจจะเจอในช่วงที่เลขหลุดได้นะคะ เดินต่อนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ